ช่องก็ได้เริ่มการทดลองออกอากาศทีวีดิจิตอลจริงแล้วนะครับใน 4 พื้นที่จังหวัดนำร่อง
ค่ะ
ราชสีมาครับ เช่นเดียวกันนะฮะก็อยู่ในช่วงการทดลองออกอากาศ
ค่ะ
ซึ่งก็มีกำหนดถึง 4 เมษายนนี้นะ รูปแบบเลยในวันที่ 25 เมษายนตามกำหนดของกสทช.นะครับซึ่งประชาชนที่อยู่ใน
ค่ะ
4 จังหวัดดังกล่าวเนี่ยเบื้องต้นก็สามารถรับชมทีวีดิจิตอลได้แล้วนะครับผ่านระบบภาคพื้นดิน เช่นหนวดกุ้งหรือว่าก้างปลานะครับโดยสามารถนำกล่องรับสัญญาณทีวีระบบดิจิตอลเนี่ยครับไป
อือฮึ
เสียบนะฮะซึ่งก็คือเป็นกล่อง
ค่ะ
set top box เนี่ยมาเชื่อมต่อกับตัวทีวีเดิม ก็สามารถเข้าสู่ระบบดิจิตอลได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครเนี่ยที่มีทีวีดิจิตอลแบบระบบ
ค่ะ
built-in เข้าไป หรือว่าสร้างติดตัวทีวีเข้ามาเลยเนี่ยก็สามารถรับชมได้ทันทีเลยนะครับในระบบดิจิตอลใหม่อันนี้
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดว่าใครเนี่ยก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับเรื่องผู้บริโภครับชมทีวีผ่านระบบดาวเทียมและเคเบิลก็ยังคง
ค่ะ
สามารถชมได้ด้วยนะฮะก็คือ 3 แขนงด้วยกันอย่างที่เห็นนะครับก็คือว่า
นี่ไงคนยังอาจจะสับสนอยู่ว่าตกลงจะดูได้ยังไงบ้างเนี่ยนะคะณตอนนี้
ใช่
ค่ะ
นะครับก็แบบแรกก็คือแบบดาวเทียมเนี่ยก็สามารถเชื่อมต่อใหม่นะครับคือถอดเสียบใหม่
อืม ค่ะ อ๋อค่ะ
นะฮะคือมันจะ รับชมได้นะฮะ
อืม
นอกจากนี้นะครับเคเบิลทีวีก็เช่นเดียวกันนะครับก็คือ
บ้านไหนที่มีการติดตั้งเคเบิลทีวีอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ทางเซิร์ฟเวอร์เขาจะปรับระบบมาให้เลยนะฮะส่วนถ้าเกิดว่าเป็นใช้แบบเก่าอยู่ก็คือว่าทางด้านของเสาหนวดกุ้งหรือว่าก้างปลาเนี่ยก็เช่นเดียวกันนะครับสามารถทำได้เหมือนกันคือว่าต้องรอคูปองจากกสทชเนี่ยแลกซื้อของดิจิตอล
ค่ะ เออหรือถ้าจะไม่รอก็ซื้อเองก็ได้ใช่ไหม
นะฮะมาใช้ตัวใหม่
แต่ถ้าเกิดรอเนี่ยก็จะมีคูปองไปช่วยลดค่าใช้
นะฮะ
อ๋อใช่
จ่ายตรงนั้นด้วยนะ
เนาะ รู้สึกจะเต็มราคาแล้วใช่ไหมคะที่ให้ตอนแรกว่าจะเป็นส่วนหนึ่งตอนนี้รู้สึกเหมือนจะเต็มราคาแล้วหรือเปล่าคูปองกสทช
อืม อันนี้ก็ยังไม่แน่นอนเหมือนกันค่ะ
เนาะ
ส่วนตัวกล่องนะครับก็ต้องเช็คนิดนึงนะฮะเรื่องถ้าเกิดว่ามันต้องมีสัญลักษณ์ของกสทชนะครับมีสติกเกอร์
นะคะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
น้องดูดีด้วยนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับคนที่ไม่ประสงค์ที่จะรับชมทีวีดิจิตอลนะครับก็ยังสามารถชมฟรีทีวี6ช่องระบบอนาล็อกเดิมได้อีก5ปีด้วยกันนะครับ
นี่ไงหลายคนยังไม่เข้าใจว่าเอาเราตกลงช่องเดิมที่ฉันดูอยู่จะยังอยู่ไหมนะคะยังเหมือนเดิมยังอยู่ได้เหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะถ้าเกิดไม่มีการเปลี่ยนแปลง
ครับ
ค่ะ
อีกประมาณ5 ปีใช่ไหมคะที่บอก <laughs> โอเค
ค่ะ
ก็น่าจะตามองก่อนนะฮะ
อ่า
ค่ะ
อ๋อ
นอกจากนั้นค่ะผลพวงของการเกิดทีวีดิจิตอลเนี่ยนะคะก็จะทำให้ธุรกิจที่เป็นธุรกิจเกี่ยวกับการใช้เครื่องขายเครื่องไฟฟ้าหรือว่าขายโทรทัศน์นี่แหละพูดง่ายๆบูมขึ้นมาเลยล่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ เนาะ ทีวี
ค่ะทีวีเนี่ยนะคะเราไปกันที่บรรยากาศของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะซึ่งก็ถือเป็นอีกหนึ่งในจังหวัดนำร่องนะคะปรากฏว่าชาวเชียงใหม่เขาก็ตื่นตัวนะคะแล้วก็สนใจชมทีวีในระบบดิจิตอลส่งผลให้ร้านจำหน่ายโทรทัศน์รุ่นใหม่ๆค่ะก็มียอดขายโทรทัศน์เนี่ยสูงกว่าปกติหลายเท่าตัวเลยนะคะอย่างเช่นบริษัทสยามทีวีค่ะซึ่งก็เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ที่จำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้าของจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยนะคะว่าเนื่องจากโทรทัศน์รุ่นเก่าเนี่ยไม่สามารถรับสัญญาณดิจิตอลได้โดยตรงทำให้ต้องหาซื้อกล่อง
ค่ะ ค่ะ
set top box แล้วก็มาใช้แปลงสัญญาณโทรทัศน์รุ่นเก่าเพื่อรับชมโทรทัศน์ระบบดิจิตอลค่ะ
ครับ
บางคนนะคะบอกว่า ไม่อยากจะซื้อแค่กล่องอย่างเดียวอยากจะซื้อทั้งโทรทัศน์ใหม่เลย
ค่ะ
ซึ่งสามารถรับชมทีวีดิจิตอลได้เนี่ยนะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งทางบริษัทเองก็บอกค่ะว่าณตอนนี้คนสนใจอยากจะซื้อโทรทัศน์ใหม่มากเยอะมากๆ ก็เลยต้องมีการเพิ่มเจ้าหน้าที่แผนกจำหน่ายโทรทัศน์ และประชาสัมพันธ์ให้คนเนี่ยเกิดความเข้าใจในระบบ
อืม ครับ
ดิจิตอลว่าตอนนี้เป็นยังไง ถ้าเกิดซื้อทีวีแล้วผลพวงที่ตามมาคืออะไร
ค่ะ
ถ้าไม่อยากเปลี่ยนทีวีจะต้องทำยังไงบ้างถึงสามารถรับชมทีวีดิจิตอลได้ค่ะ
อืม ค่ะ อืม
ค่ะ ซึ่งทางกสทช เองก็บอกนะคะว่าจะมีการผลักดันให้ครอบคลุมพื้นที่รวม 23 จังหวัด และก็มีเป้าหมายขยายโครงข่ายให้รับชมได้ทั่วประเทศเนี่ยนะคะ ภายใน 4 ปีค่ะ
คนที่ต้องศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมอย่างมากก็คือพนักงานขายเหมือนกันนะคะดิฉันเคยแอบเหมือนกันแหละก็ไปสอบถามพนักงานขายโทรทัศน์ตามห้างสรรพสินค้าหรือว่าห้างที่ขายทีวีนั่นแหละว่ารายละเอียดจะเป็นยังไงคือเราจะซื้อทีวีที่มีเป็นระบบรับดิจิตอลเลยได้ไหมหรือจะซื้อเป็นกล่อง
ค่ะ
set top box ยังไงเนี่ยณตอนนี้คนถามถึงเยอะอยู่เหมือนกันเนี่ยนะคะเอาล่ะพูดถึงในขณะนี้เนี่ยอย่างวันนี้เองก็มีการเปิดตัวเหมือนกันนะคะเปิดตัวสำหรับผู้ที่ให้บริการโครงข่ายทีวีดิจิตอลวันนี้มี2รายใหญ่ๆด้วยกันนะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ที่ผู้ที่ให้บริการ Max นั่นเองนะคะวันนี้2รายก็คือบริษัทอสมทจำกัดมหาชนคืออย่างของอสมทเนี่ยเขามีการเปิดตัวกันไปแล้วนะคะช่วงกลางวันช่วงบ่ายๆที่ห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะคะในขณะที่ค่ำวันนี้ค่ะอยากให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันต่อนะคะ2ทุ่มเป็นต้นไปค่ะ 20 นาฬิกาตรงนะคะทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกหรือว่าททบค่ะจะมีการจัดแถลงข่าวพิธีลงนามและเป็นการเปิดตัวนะคะที่โรงแรมโพธาลัยเลเซอร์พาร์คนะคะซึ่ง PPTV ของเรานะคะ PPTV HD ก็จะยิงสัญญาณตรงค่ะถ่ายทอดสดมาเลยนะคะบรรยากาศภายในงานมาให้ได้ชมกันหลังจากถกข่าวเล่าแถลงของเราเนี่ยแหละค่ะ2ทุ่มตรง
อืมสด
ค่ะ
นะคะ
พิเศษต่อเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะซึ่งทางช่อง
ค่ะ
PPTV HD ของเรานะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องที่เราให้บริการนะคะโครงข่ายของทางททบแล้วก็พร้อมค่ะในการออกอากาศจริงด้วยผังรายการที่เรียกว่ามาเต็มอัดแน่นนะคะด้วยความสนุกความคมชัดและแน่นอนค่ะเต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพนะคะ
ครับ
ทางช่องหมายเลข 36 สังเกตรีโมทโทรทัศน์ของคุณผู้ชมที่บ้านด้วยนี่กดง่ายๆนะคะกดง่ายๆเลยทีเดียวนะคะเราก็จะเริ่มตั้งแต่วันจันทร์นะคะจันทร์ที่
ค่ะ
7 เมษายนเป็นต้นไปตี 3:36 นาที
อืม
นะคะเลิกดีเพราะว่าช่อง 36 ก็ตี 3:36 นาทีนะคะ
ครับ
ค่ะ
สามารถที่จะรับชมเต็มรูปแบบของทาง PPTV HD ได้เลยค่ะสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมถ้าใครอยากจะเข้าไปดูนะคะไม่ว่าจะเป็นผังรายการหรือว่ารายละเอียดต่างๆของทางช่องนะคะที่เว็บไซต์ www.pptvthailand.com นี่ชมสดผ่านทางเว็บไซต์ก็ได้นะคะ
เว็บคอนเทนต์ก็มีนะครับใช่ไหม
ค่ะ
ใช่นะคะ
อืมอืม
ค่ะ
หรือถ้าหากว่าอยากจะรู้จักทำความรู้จักนะคะแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะกับทาง PPTV HD ก็เข้าไปติดตามกันได้ที่ Facebook นะคะเป็นก็ search หาคำว่า PPTV HD ได้เลยก็จะเป็นสัญลักษณ์ประมาณนี้แหละ
ครับ
นะคะ
ค่ะ นอกจากเรื่องของทีวีดิจิตอลกันแล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เร็วๆนี้จะมีเทศกาลสงกรานต์เกิดขึ้น
อืม
ค่ะ
ค่ะหลายจัง
ครับ